<coughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะประตบเกม ARK survival evolved
แหมมันจังหอมฉุย
มาเล่นแบบ เสียเล่น
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Player Damage Taming หนึ่งพัน วิดเขาห้าสิบ แค่นี้ก็น่าจะพอมั้งไดโนเสาร์เอา หนึ่งก็พอแต่เยอะเกินแหลก อ่าเลเวลทั้งหมด สองพันห้าร้อย โอเค ไป ลุยกันเลย Primal Fear ช่างมันสิไม่ได้ลงนี่เอาลงนี่ว่ะ ไม่เอาอ่ะ เส้นธรรมดาก็พอแล้ว <coughs> ฟาสเกต แล้วไอ้นั่นล่ะ โอเค ลงละ อันนี้ใช้ตอนต้นนะ แล้วก็ใช้อ่าฟาสฟอสเนี่ย ตอนท้าย โอเค มา โอ้ ถ้าลง Primal Fear ด้วย จะนานกว่านี้ อ่า เลือกจุดเกิดเหรอ ตรงนี้ก็ดีนะ เพราะว่า ตรงประมาณตรงตรงนี้มั้งจะเป็นถ้ำไง ไปเลยแล้วกัน <coughs> อ่า ผมสีขาว ตาสี แดง เชส ไหล่ สะโพก อ่ะ เอวเล็ก อ่ะ โอเค เท่านี้แหละ เกิน โอเค create yeah มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้เกิดตรงนี้ดีแล้วเจอหินนะ อุ๊ย เฮ้ย ยังไม่แก้บั๊กตรงนี้เลย เห็นอัปเดตเมื่อกี้ อืม น้ำหนัก เลือดหนึ่ง stamina ออกซิเจน food water รีสามร้อย วิ่งสามร้อยครับ โอ้ อ่า สองหมื่นห้าไป ที่เหลือลงน้ำหนัก สองแสนห้า แล้วก็ไปครับ <laughs> โอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะ อ่า มันมีเพลงเดี๋ยวปิดเพลงไว้ดีกว่า โอเค แอปพายเซฟ อยู่บนเกาะ ปกติจะมีจระเข้นะ เจอผลไม้เลยเลย ปลาก็ไม่เกิดแฮะ เอลสองร้อยห้าสิบ โอเคแล้วก็อ่า ครับ เครื่องมือกัน วิจัยอ่า ขวานหินแคมป์ไฟหอก แล้วก็อ่าครก นาโคติกแล้วก็อันนี้ แว่นตาไม่ใช่ อ่า อิมเปิลเบด โบล่า ธนู เขียว <coughs> ซีเมน กันพาวเดอร์ เรียนชุดหนังเลย แต่ตอนนี้ก็ เลื่อยเปล่าไปก่อน อืมแล้วก็อาบัก แรปเตอร์อันนี้ แล้วก็เตานี้ เอ๊ะแล้วเตานั้นไปไหนอ่ะ อืม มันเวลยี่สิบเอ็ดไม่ใช่หรอ เตาที่เป็นกลมๆอ่ะสมิตตี้ลูกดอกพิษ <coughs> อ่าเดี๋ยวก็เจอเองแหละ มีเคาะนี้ได้ ได้เหล็ก <coughs> เอานี่ไงเนื้อมา อ๋อแค่เรากิน เรากินผักก็ได้แล้วนี่ เอาหน่อยก็ได้อู้เวลพันห้าเลย อืม ชุดหนัง โอเค โอเค ลองคราฟสกิลมาหรือยังนะ อืม Stone Ceiling อ๋อ นี่ อ๋อ เวลสี่สิบห้า มันมาตรงนี้ได้ไงวะ แล้วก็โพลิเมอร์ electric เครื่องปั่นไฟ กล่องไฟ ก็สายไฟ อย่างก่อน โอเค ว้าว จับนกเลยเลยวันแรก ก็ไปยังไม่ได้สร้างขวานเลย อ๋อ อันนี้มันสร้างในตัวได้เลยนี่ โอ้โห กลายเป็นมีอารยะละ ขวานละ แคมไฟด้วย เนื้อย่าง เนื้อย่าง เอา นี่ เนื้อพันห้าไป มีเนื้อปลาไหม ไม่เจอสักตัว สีสวยมาก เออเท่าไหร่เอ่ยเก้าร้อย พันแปด สีสวยเนี่ย ตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมีย อ่า <coughs> ฐานชั่วคราว สร้างอย่างเตาหลอมเนี่ย มันว่างพื้นไม่ได้มอดอันนี้ ก็ไม่อยากใช้ด้วยสิเพราะว่าเหล็กมันโคตรหนัก ถึงแม้จะลงมอดแล้วก็เหอะ ครึ่งหนึ่ง ก็อันนี้ไป อืม เนื้อเน่าไม่มีอยู่ดีนี่ว่า หิน กันพอเริ่มไป <coughs> นาโคติก เดี๋ยวนะ เรามีนี่ไงเครื่องทำเนื้อเน่าอยู่นี่ มันใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยมันจำไม่ได้นี่ โอ้โห ซีเมนต์ อิตันน้ำมัน โอเค ทำเป็นโต๊ะสมิธ เหล็กไป <coughs> ไม้ แล้วก็หนัง ถ้าเป็นมอด นี้ใช่ปะ มันจะลดน้ำหนักครึ่งหนึ่ง สิบหกก็เหลือแปด อันนี้สิบหก ก็สิบหกเลย ไม่ลดน้ำหนักให้เลย คิวสร้างมา ขวานหอกไป อันนี้คอสโปขาดไฟเบอร์ อืม อืม ถ้าจำไม่ผิดมัน พันห้า สอง สองร้อยห้าสิบ ไป เอาตัวง่ายๆดีกว่ามั้ง ตัวที่มีเปลือก เต่านี่ไง โอ้โหเวลพันห้า อ่าตัวมีเปลือก เฮ้ย อะไรอะ แรปเตอร์ปะ อ๋อ พาราซอ เห็นตัวสีแดงไง อืม ตัวมีเปลือก มีไหม ไม่ใช่
Usually found in the deepest parts of the water around the island, Ammonitina multiamicus has a strange relationship with the other creatures of the deep. It must do something beneficial for them, since every nearby sea creature defends Ammonitina when it is attacked.
พัน ห้า
What this distinct symbiosis is based on, alas, I have not yet discovered.
ตัวเล็กพันสี่
Ammonitina has also made its way into the deeper parts of many underwater caves.
ตัวอื่นก็ได้วะ
Even within these caves, the creature will draw attention if assaulted, making harvesting its resource-rich shell a tricky proposition, depending on what other dangers may be lurking nearby. Like many of the untamable ocean dwellers, Ammonitina still has enough utility to be a valuable hunting target. If a tribe is willing to risk the wrath of nearby would-be protectors, Ammonitina bile can be harvested from the innards of its corpse.
มีไหมนะ
This bile can then be worked over with other chemicals to produce powerful concoctions, the most notable being a mixture that causes creatures to become enraged and attack the source of the scent.
เอ ตัวมีเปลือก จะสู้เลยก็ได้เนี่ย อืม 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 สามร้อยเลย อืม อ่า โอล่าเหรียญหรือยัง <coughs> ชึบ อืม โอ้โห สลบเหมือก ไป เมื่อกี้นกดิฟมาเมื่อกี้อ่ะ เป็นที่ตาย โอเค เอาได้เนื้อธรรมดา ปลาลงมานี่เมื่อกี้อ่ะ โอเค จับได้เลย อ่า ไม่ใช่สิ ไปอัพให้หมด เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย โอ้ อย่างเยอะเลยนี่หว่า สองพัน อืม มันชื่อว่าอะไรนะ เพทา มองไม่เห็น E T E R E R เพทาโรดอนซัตเทิล ขาด อัพได้หรือปะ ดาเมจ เพิ่มเลือดไป โอเค ให้มันไปโจมตีเต่า นกกู อือหือสี่หมื่น โอเคได้สามร้อย จัดมัน ตัวนี้ด้วย อือหืออือหืออือหืออืม สามที สี่ทีโอ้โห <laughs> อ่ากดอะไรนะซ่อนหน้าจอ เอฟ แปด ซ่อน ยู ไอ ตัวไหนวะ โอเค ว้าว อ่าแล้วก็สร้าง ที่ขี่ได้แล้วนี่ โอเค ไปเลยจ้ะ อาหารหมดเร็วมาก อ่าสปีดมันเร็วเกินแล้วเนี่ย เต็มหน้าไป เลือด ห้าสิบล้านไป อย่างเยอะ ฟูด เวท พันห้า <coughs> มาที่เขานี้นะมีทั้งเหล็ก แล้วก็มีคริสตัล โอเค จะได้เท่าเอา จะได้เท่าไหร่หนึ่งก้อน หมื่นหนึ่ง คริสตัลคริสตัล นี่ไง มันจ้าซะเหลือเกิน โอเคสำหรับใครที่จะมาหาคริสตัลนะที่บนเขา อ่า ตรงนี้ นี่นะ โอเค เท่าที่รู้ <laughs> ไปเลย เลยแดงๆ แล้วก็มี Explorer Note ด้วย อ้าวเปิดไปแล้วนี่ นี่ แรปเตอร์ว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราออกเกมก็ ไม่เป็นไรเลยนี่ โอ้โห กด X อ่ากด C มันหมุนตัวไหนวะ มันไม่ได้กัดอย่างเดียวดิมันปั่นได้นี่ ชึบ โอเค งั้นก็อ่า ตัดจบเลยด้วยกันเอาไว้ต่อ อี พี หน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
โปรดติดตามตอนต่อไป